ดูได้เลยจ้าไซส์นั้นใส่ได้นะคะ
สวัสดี สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินเข้ากรุงเทพนะบ้านนอกเข้ากรุงเลยเลือกเสื้อสี่ตัวเลยมาหาหมอช่วงเวลารอ รอเวลาหาหมอ ไหนสวยไหมนี่หนึ่งตัวที่หนึ่งเขียวแดง อีแล้วของยายพินไม่เขียวนี้ไม่ได้เอามีกี่สีสามสีเนาะอ่ะ
แบบนี้ตัวเท่าไหร่อะคะ เซลสามร้อยค่ะ ตัวสามร้อยเป็นผ้าอะไรอะคะ ผ้าลินินญี่ปุ่นค่ะ
ยายพินชอบใส่ผ้าไทยผ้าลายแบบเนี้ยแม่ค้าใจดีน่ารักมากจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าแวะมาเลย นี่มันสถาบันประสาทเนาะ
จ้ะ
ข้างหลังสถาบันประสาทที่มีตลาดนัดตอนเช้าเช้าอ่ะ ยายพินเลือกได้สี่สี สวยมากอุ้ยไม่เป็นไร สวยจริงเอ้ยนี่มันไม่ใช่คอตั้ง คอตั้งมีไหมสีนี้
สีนี้ไม่มีเขาตั้งเลย
สีนี้ไม่มีคอตั้งชอบคอตั้งคอฟาง
ลองไปใส่ตัวตัวนี่จะบอกว่าติดใจ
จ้ะ เพราะว่าคอตั้งไม่มีสีอื่นเลยเนาะมีเหลือง
มีเหลืองก็เหลืองไหม
เปลี่ยนเอาเหลืองนี้ก็ได้จ้ะ
ได้ ไม่มีปัญหา
เอาตัวนั้นออกเอาคอตั้งหมดเลย สี่ตัวเขียวเหลืองแดง <laughs> น้ำเงินคนตัวดำอ่ะใส่สีอะไรก็ขึ้นจากพ่อจ๋าแม่จ๋าเสื้อผ้าถูกมากเลยนะจังเนี่ย เคยซื้อเสื้อผ้ากันชงตัวเองไปอยู่นะ สามตัวแล้วซื้อตรงเนี้ยร้านเนี้ย ขอบอกว่าผ้ามันไม่ได้แพงเลยแล้วมันมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยดูลายเนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะร้อยห้าสิบบาทมันไม่แพงอย่างที่คิดเลย พอเราไป ถ้าเราจ้างเขาตัดแถวบ้านนอกบ้านยายพินก็ตัวหนึ่งก็สองร้อยบาทแล้วนะ
เหลือแต่สีนี่ค่ะเหลือสองตัวสุดท้ายนี่
ถ้าเป็นบ้านนอกแถวบ้านยายพินค่าตัดก็ร้อยห้าสิบบาทแล้วจ้ะ ยายพินเลือกไปแต่คอตั้งทั้งนั้นเลยนะ คอตั้งขอโทษนะจ๊ะ ขออนุญาตจ้ะเนี่ยคอตั้งจะเป็นทรงเนี้ยยายพินว่าสวยดีและเป็นลายลายสวยด้วยลายไทย
อันนี้ไซส์เล็กแค่ค่ะคุณสามตัวเลย
ขอบคุณนะจ๊ะแม่ค้าน่ารักมาก
จ้า ถ้าสนใจแวะมาได้เลยนะคะ
จ้ะหลังโรงพยาบาลสถาบันประสาทอะจ้ะนี่จ้ะ ของข้างหลังหน้านี้น่ามีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยขนมต้มขนมถั่วแปบเดี๋ยวขอยายพินหลบทางนี้ขวางทางแม่ค้าเขา ทางหน้าร้าน ขนมจีบดูเขาทำนะวิธีการ ไอ้ไม่ใช่ขนมจีบถั่วแปบ อร่อยนะมาทีไรซื้อทุกที ยายพินจะมาหาหมอที่รามาประมาณเดือนละครั้งจะถั่วแปบดูวิธีการทำนะ ขอหลบหน่อยนะ ถั่วแปบเขาแป้งดูเขาหยอดเดะดู มีแป้งมีอัญชันใบเตยน่ากินมากดูแป้งบางเจี๊ยบ ดูวิธีการทำ หอมมากแค่ผ่านหน้าร้านก็หอมแล้วจ้ะ สี่ชิ้นยี่สิบบาทยายพินว่าไม่แพงนะเพราะว่าวิธีการทำและดูตัวน้อยแต่ความอร่อยเกินร้อยจ้ะ ทำไมกล้าพูดเอามาทีไรกินทุกที แต่ไม่ได้ขายสักทีนึงเกรงใจหน้าร้านแน่นจ้ะ เดี๋ยววิธีการทำกันเพลินมากเลย ความสะอาดเกินร้อยปะไปดีกว่าฝางหน้าร้าน อันนี้ขนม ขนมผูกรัก เจลลี่ อันนี้อะไรอันนี้อะไรอ่ะ
ผูกรักผูกรัก
แพงไหม
สามห้า
สามห้าเอาหน่อยดีกว่าน่ารักมาก
มีหลายรสชาตินะครับดู
เราเอาที่รวมอ่ะ
มันจะแยกกัน
รวมค่ะมีไส้ใดไส้
ชิมก่อนไหม
แยกกัน
ฮะไม่
มีให้ชิมอันนี้ปลา
เอาหยิบหยอดใส่มือเดี๋ยวยายพินล้วงไปน่าเกลียด
อันนี้เป็นไส้ปลา
จ้ะ เพิ่งเคยได้ยินที่นี่ที่แรกอืมอร่อยเอาไส้ปลาหนึ่ง
อันนี้สับปะรด
สับปะรดแล้วก่อนเอาไส้ปลา
แล้วก็มีมะพร้าวอีกพี่
สามห้าพี่สามห่อร้อย
อืมขอบอกว่ามันอร่อยมากอันนี้อะไรนะ
ไส้มะพร้าว
เอาไส้ปลาหมดเลยร้อยนึง
โอเคค่ะไส้ปลานะพี่นะ
พอเปล่าร้อยนึง
พอไหม แล้วแต่ห่อเดียวก็ได้
อืมห่อเดียวไม่พอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูใส่ถุงให้แป๊บนึงนะ แล้วถุงพี่ป้านี่หกสิบ
ว่าจะไปกินซาลาเปาอาม่าไม่กินแล้วกินนี่ดีกว่า อร่อยมากหลังสถาบันโรงพยาบาลสถาบันประสาทอ่ะ เดินทะลุออกมาจากหลังโรงพยาบาลรามา
ขอบคุณนะคะพี่
จ้ะอร่อยจริง
ขอบคุณค่ะ
มาอร่อยมากอ่ะ เอาอีกร้อยนึง
เอาอีกร้อยนึง
สองร้อยบาทสามร้อยบาทร้านนี้
ขอบคุณนะคะ
ร้านเสื้อห้าร้อยร้านนี้สี่สามร้อย อืม คน มาจากบ้านนอกมารามาทีไรนะมีแต่คนฝากซื้อสารพัดเลยไล่มาตั้งแต่สายไหมอยุธยาสายไหมซาลาเปา ไม่รู้ว่ามาหาหมอหรือมาหาของกินเลยอะ
เนยใส่พี่หน่อย
มีขายส่งออนไลน์ไหมหรือทำขายแต่ที่นี่ที่เดียว
ใช่ครับผมไม่ได้ทำออนไลน์ครับพี่
อ๋อ อ่ะนี่อีกร้อยหนึ่งนะจ่ายครบแล้วนะครับ
ครับ
ผักหญ้าน่ากินมาก อ๋อ แหมบอกว่าพ่อค้าใส่ให้ไม่ครบที่แท้ทำร่วงไว้ร้านผักนี่เองผักน่ากินมาก
มาเดี๋ยวหนูใส่ให้เดี๋ยวหนูใส่ให้
จ้ะ
เดี๋ยวหนูใส่ให้
ขอบคุณมากนะจ๊ะที่อนุญาตให้ยายพินถ่าย
ได้ค่ะ ได้ไหม
อร่อยจริงขนมผูกรักเคยกินครั้งแรกจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
พี่โปรโมทให้ผมด้วย
ขอบคุณนะคะพี่
จ้ะ ถ้าไม่ขายที่นี่เปิดร้านอยู่ที่ไหนอ่ะ
มาตัวเองพี่มาลูกมา อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขด้วยอะพี่กรมแพทย์
อ๋อ
ตรงแครายอะครับ
จ้ะ
ขายอยู่ที่นั่น
ถ้าไม่ซื้อตรงนี้ก็ต้องไปซื้อที่กระทรวงสาธารณสุขแกลายแต่ฟันธงเลยว่าอร่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งขนมเนี้ย ผักย่าน่ากินมาก ขนมแค่เดินผ่านก็หอมแล้วจ้ะ ไปยังไงก็ขอขอบคุณนะจ๊ะที่ให้ถ่ายให้ชิมของอร่อยอร่อย
เอาถุงใหญ่รวมไหม
ไม่ต้องจ้ะเอ้ยหรือได้ก็ดี เพราะเยอะจัด ไม่แปลกใจเลยนะคนทำไมหิ้วของกันเต็มเต็มผักหญ้าสดมาก
แวะกันก่อนค่ะพี่บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนถั่วปักสดหนมต้มค่ะ
แม่ค้าก็น่ารักแม่ค้าใจดีทุกคนนะอร่อยจริง
มากันก่อนได้นะคะใหม่ๆร้อนๆกันเลยค่ะพี่เจทานได้นะคะ น้ำมะพร้าวแท้สิบบาทหกขวดห้าสิบบ้านแท้หวานธรรมชาติไม่ปรุงแต่งจ้า ไม่ใช่หรอก
แม่ค้าน่ารักมาก
เดี๋ยวไปวางที่ไหนก็ลืมอีก
อยู่ติดกันเลยนะร้านเสื้อกับร้านไอ้เนี้ย
ได้เลยค่ะยี่สิบบาทจ้า ที่รับแบบไหนดี เจทานได้นะคะเลือกก่อน นี่ ยี่สิบบาท เลยสบาย
เรียบร้อย มาถึงที่นั่งพักแล้วจุดนั่งพักสวนหย่อมที่ หน้าตึกพระเทพใต้ชั้นล่างชั้นหนึ่งตึกพระเทพอะ นี่ยายพินก็จะกินยาแล้วเนาะ จะกินยาละกินยาพร้อมอาหาร อ้าวลืมเปิดน้ำนี่ไง โอ้โห เออเฮ้อ ทำไมมันหลุดง่ายล่ะ ขอกินยาก่อนเนาะเดี๋ยวยาเปียกก็กินยาก เดี๋ยวยายพินเคลียร์ตรงนี้ก่อนเนาะขอจบคลิปก่อนนะจ๊ะทำน้ำหกใส่อันนี้แล้วเนาะ กระดาษเปียกไหม ไม่เปียกมา น้ำมันทำไมหลุดง่ายจวกๆเลยเนาะ สวัสดีก่อนนะจ๊ะ